ดีครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ เมื่อนี้นะครับ กะอยู่ที่บ้านสวนเนินศิลาทองนะครับ คลิปนี้ก็ว่าสิพาพี่น้องมาชมสวนนะครับ หลักๆก็สิพาเบิง ดอกบักม่วงนะครับ เพราะว่าที่บ้านสวนเนินศิลาทองนะครับ เฮ็ดบักม่วงนอกฤดูนะครับผมณมื้อที่ถ่ายทำก็เป็นวันที่สิบเก้านะครับ เดือนตุลาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ มาเบิ่งกันว่าบักม่วงนอกฤดูนะครับ ที่บ้านสวนเนินศิลาทองของเฮานะครับ ไปฮอดไสแล้วนะครับ ออกหมากออกหน่วยไปนะครับ ดอกหลายดอกหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับ นี่เป็นทางเข้านะครับ ของบ้านสวนเนินศิลาทองนะครับ ก้าวแรกที่เข้ามานะครับก็สิเห็นดอก ทานตะวันเม็กซิโกนะครับ สีแดงๆสีส้มๆนี่ครับ สีสัน โอ้ยสวยงาม สวยงามครับพี่น้องนะครับ ออกดอกแข่งกันกับบักม่วงนะครับ เป็นบักม่วงนอกฤดูก็มีหลายสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวผมสิพาเบิ่งนะครับ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะครับ ดอกกะ บานแล้วนะครับหอมครับตอนนี้ เริ่มติดหน่วยแล้วนะครับ ที่เห็นเป็นเม็ดๆนี่ครับ นี่ครับ เริ่มติดหน่วยแล้วครับ เริ่มเป็นหน่วยหน่อยให้เห็นแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ ที่เฮาพาเบิ่งดอกบักม่วงนะครับ รอบที่แล้วเบิ่ง บักม่วงฟ้าลั่นนะครับ ก็สิพายางไปทางบักม่วงฟ้าลั่นอยู่นะครับ เดี๋ยวพาชมสวนนะครับ จากทางเขาเข้ามาเป็นลักษณะจังใดนะครับ โอ้พี่น้องเดี๋ยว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  มีเผิงพร้อม เผิ้งกำลัง ดอกบักม่วงอยู่นี่ กำลังกินดอกบักม่วง กินน้ำหวานดอกบักม่วงครับ เป็นตัวผสมเกสรอย่างดีเลยนะครับนี่ นี่ครับ พอเขามาแล้วนะครับก็สิมีบ่อน้ำนะครับสองบ่อนะครับนี่เป็นบ่อแรกนะครับ แล้วก็เป็นกระท่อมนะครับ แล้วก็จุดเช็คอิน แต่ว่าทางนั้นเข้าไปดูแล้วนะครับ ฝั่งทางพู้ก็สิเป็นคลิปปลูกส้มคลิปมะละกอนะครับ มีสวนเงาะ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปทางนี้บัดนี้ นี่เป็นทางเขานะครับ พอมาทางเขาเนี่ยผมพาเลี้ยวขวาไปนี่เพราะว่า ยังบ่ทันเคยถ่ายนะครับมาทางนี้ นั่นก็คือจะพบกับ ต้นล่องกล่องครับ นี่ครับต้นล่องกล่อง ตัดแต่งกิ่งไปแล้วนะครับ ใบที่ตัดก็เริ่มแห้งเริ่มเหี่ยวแล้วครับ ใบไม้เราก็บ่ได้เอาไปไสครับเอากองไว้นี่แหละครับ นี่ครับฝั่งทางนี้ก็แม่นครับ ไปต่อครับพี่น้อง นี่ครับผ้าลัดเลาะไปครับ นี่ครับดอกบกม่วงเฮาก็ได้ ฝั่งทางนี้จะดึงที่หลัง ตรงที่เป็นฝ้าลั่นนะครับ <laughs> เพิ่ง โอ้หลายขนาดมันสิบ่ตอดบ่น้อบาดนี้พี่น้อง ได้ยินบ่ แม่นห้างมันอยู่นี่บ่ นี่นะครับอันนี้เป็นบักม่วงฝากทองนะครับน้ำดอกไม้ฝากทองนี่ครับ ออกดอกดีอยู่นะพี่น้อง เดี๋ยวจะมีชุดสองชุดสามออกมาอยู่ครับดอกเพราะว่า มันมีติดขัดปัญหาเรื่อง พายุนะครับตั้งแต่พายุนั่นแหละนะครับ เฮ็ดให้การ เฮ็ดบักม่วงนอกฤดูมีปัญหาอยู่ครับ ดอกก็ออกบ่ทันเบิดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอัปเดตให้เบิ่งรอบต่อไปนะครับ พ่อบักม่วงดอกรุ่นที่สองที่สามออกมาแล้วนะครับ ซึ่งออกแน่นอนนะครับ นี่ครับผม ถือว่าสมบูรณ์นะครับ เริ่มติดเม็ดติดหน่วยเลยนะครับ นี่ครับ ไปครับพี่น้อง พาชมสวนครับมื้อนี้ อืมผมว่าจะพาเบิงผักหวานป่า มีผักหวานป่าต้นใหญ่ เดี๋ยวนะครับ ที่ซื้ออะไรล่ะ อ๋อ นี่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  นี่ครับพี่น้อง ผักหวานป่าต้นบักใหญ่เลย นี่ครับต้นหนึ่ง นี่ครับ ต้นบักใหญ่เลยครับพี่น้อง กะสิมี ต้นบักกูด บักกูดนี่จะมีรถมารับซื้อนะครับ ซื้อแบบเหมาต้นนะครับ นี่ครับ ต้นบักกูดใหญ่ นี่ก็เป็นก่อหวายนะครับ นี่จะเป็นหวายหวาน ไปครับ ไปทางนี้ก่อนครับ เริ่มอากาศหนาวแล้วนะครับ ที่ จังหวัดพิษณุโลกนี่ครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกบกม่วงก็เลย โอ้ นี่ครับหวาย อันนี้ก็หวายใหญ่หวายหวานครับอันนี้ นี่บ่ขมครับหวายหวาน ฟังท่านเป็นห้างตอนะครับพี่น้อง พูดครับอยู่ซื่อนะ เป็นคลิป เบิ่งห้างตอที่ผมเคยมาถ่าย ยังอยู่อยู่นะครับห้างบักใหญ่ไปไกลบ่ได้นะครับ มื้อนี้บ่ได้เอาเลนส์ซูมมา ก็สิพาแวะเบิ่งป่า ตรงนี้เป็นไม้ไส้ซอยนะครับ ไม้อนุรักษ์ไม้ไส้ซอย มีไม้ยูคามี ไม้สักครับ ไม้ประดู่ก็มีครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นป่าของบ้านสวนเนินศิลาทองนะครับ อู้กระรอกกระรอก บ่ได้เอาเลนส์ซูมมาเนาะ กระรอกครับอยู่ซื่อพุ่น ไปครับพี่น้อง ส่วนใหญ่จะเป็นไม้อนุรักษ์นะครับไม้สัก นะครับ นี่ครับ การเฮ็ดเกษตรนะครับแบบผสมผสาน ถ้าตามรอยในหลวงเฮาของแท้อีหลี ต้องมีพื้นที่นะครับ ต้องมีพื้นที่ที่เป็นป่าพร้อมนะครับ เอาไว้ใช้เองนะครับใช้สอยภายในครัวเรือน จะได้บ่ต้องตัดไม้ธรรมชาติในป่านะครับ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์พร้อมนะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างครับผม สุดเขตแดนครับฟังทั้งพี่ นะครับ อย่าฟ้าวหลงทิศเด้อพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งสวนยาวๆเลย นะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับที่สนใจนะครับ ว่าที่เฮ็ดคลิปแบบนี้จะโดนแล้วล่ะ ผู้เขาสนใจนะครับผู้ที่สนใจอีหลีนี่ เพิ่นก็อยากเห็นเนาะว่าปลูกจั่งใดเฮ็ดจั่งใดนะครับ ปลูกห่างปลูกไก่ปลูกไก่จั่งใดนะครับ ออกดอกออกผลไปฮอดไสแล้วนะครับ ผู้เพิ่นติดตามก็มีนะครับผมก็เลยเฮ็ดคลิปแบบนี้ออกมานะครับ ดอกบักม่วงก็บ่ทันได้ออกเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือผมเลี้ยวซ้ายมาแล้วเด้นี่ นี่ก็สุดแดนฟังทั้งพี่นะครับ นี่ครับผม มื้อนี้เราจิลงนะครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องที่มาของ ว่าเป็นหยังคือชื่อบ้านสวนเนินศิลาทองครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง นอกจากมันเป็นเนินเป็นโนนแล้วนะครับนี่ครับขี้หิน นะครับเป็นสวนบกม่วงบนขี้หินนี่แหละ นี่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เกษตรกรเนาะ ผู้มีไร่มีสวนนะครับบางคนเห็นขี้หินแห่แล้ว บ่กล้าฮอดสิปลูกหยังล่ะครับ ก็ให้มาเบิ่งบ้านสวนเนินศิลาทองนี่ล่ะเป็นตัวอย่างนะครับ ขี้หินแห่คือกันนะครับก็สามารถปลูก ไม้ผลนะครับได้หลายชนิดนะครับ ได้ผลผลิตผลผลิตดีพร้อมนะครับ เราเดี๋ยวมาทางนี้แล้ว เราแวะไปเบิ่งบักม่วงฟ้าลั่นอีกจักหน่อยนะครับ นี่ครับจะเริ่มแดน เริ่มเข้าสู่บักม่วงฟ้าลั่นอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันบานไปนะครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ยังไม่เจอเพิงอีกอยู่ สิได้ไปนำหาห้างมันอยู่นี่ครับ ยังบ่รู้นะครับนี่ว่าอยู่ตรงใดนะครับห้างมันนี่ พอดีเลยครับดอกกำลังเริ่มบานนี่ฝนถิ่มช่วงให้พอดีเลยครับ เพราะว่ากันตกหลายก็สิต้องระวังเรื่องเชื้อราอีกนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนบ่ตก ต้องมาระวังเรื่องเพลี้ยนะครับอย่างเดียวนะครับ โอ้นี่ดอกบานเต็ม ดอกบานเลยนี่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 ครับพี่น้อง เริ่มมีเม็ดเป็นเม็ดเม็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวสิมีคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อเบิ่ง อัปเดตเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นไว้ขมอันนี้พี่น้อง นี่ไว้ขมอันนี้ ไปครับ เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ย่างมาโดนเติบ ยังบ่ทันไกลสุดเด้นี่ครับพี่น้อง นี่ครับลักษณะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นเนิน ฝั่งที่เฮามาพุ่นก็เป็นเนินนะครับ นี่สิเป็นร่องน้ำอยู่ข้างล่างนี่ครับ โอ้นี่เป็นหมากลิ้นไหม้ครับพี่น้อง หมากลิ้นไหม้หมากลิ้นฟ้า นะครับ ตรงนี้จะเป็นส้มเขียวหวานที่ปลูกใหม่นะครับ นี่ครับถ้าจำกันได้ก็จะมีคลิปปลูกส้มให้เบิ่งพร้อมนะครับ นี่ครับผม ประมาณสองร้อยต้นนะครับส้มเขียวหวาน สิมีอยู่อีกฝั่งทางพูนพร้อมนะครับ ขวามือที่เห็นเขียวๆนี่จะเป็น ผักกูดนะครับอยู่ใต้ต้น บักม่วงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้เบิ่งบักฮุงพร้อมนะครับ นี่ครับพี่น้อง พอได้อยากได้กินครับผมพ่อบ่ได้ซื้อนะครับบักฮุงนี่ครับ ข้างกระท่อมนะครับ ตรงนี้เป็นข้างกระท่อมแล้วนะครับ ห้างต่ออีกได้หันพี่น้อง ใกล้ๆบ่ได้นะครับ ตรงยางอ้อมมาพี่นะครับ โอ้ ต้นนี้แม่ พายเซ่ตัวนี้ นี่ครับ มา ฮอดจุดเริ่มต้นนะครับ นี่ยางบ่ทันได้เคิงซ้ำครับ ลัดกลับมาทางเก่าครับ ยางบ่ทันได้เคิงได้นี่ซ้ำ สิมีสวนเงาะสวนกระท้อนอยู่ทางพุ่นอีกครับ ถ้ายางจนสุดมันสิยาวโพดเนาะคลิป เดี๋ยวผมค่อยเฮ็ดคลิป ขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม ผู้ใดมักคลิปนี้หรือว่าคลิปใดของทีมงานพรมแดงนะครับ ทางช่อง แคทมิวโฟโต้ครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อนะครับผม สวัสดีครับ